สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ เป็นประจำค่ะ ทุกๆวันอังคารถึงวันพฤหัสบดีเวลาบ่าย2โมงนะคะ คุณผู้ชมจะได้รับความรู้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องราวของกฎหมาย รวมไปถึงนะคะ ให้คุณผู้ชมโทรเข้ามาปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยนะคะกับวิทยากรรับเชิญของเรานะคะ วันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติจากท่านอัยการผู้เชี่ยวชาญพิเศษนะคะ ท่านอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะอาจารย์เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นประเด็นในวันนี้นะคะคุณผู้ชม
ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะอาจารย์อย่างที่เราพูดกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อาจารย์บอกว่าอยากจะพูดคุยกันเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการใช้ผลิตภัณฑ์ความงามต่างๆรวมไปถึงการไปสถาบันเสริมความงามไปแล้วไม่ได้ดั่งใจขึ้นมาไปซื้อผลิตภัณฑ์เขามาแล้วหน้าพัง
อืมอืม ครับ ฮะ
จะทำยังไงกันดีต่อจากนี้นะคะก็อาจจะมีพูดคุยกันในเรื่องนี้
อืม ครับ
รวมไปถึงอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะเปิดสายให้คุณผู้ชมโทรเข้ามาค่ะปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายนะคะกับอาจารย์ปรเมศที่เบอร์ 02 338 3837 9 นะคะเดี๋ยวเปิดสายตั้งแต่ตอนนี้เลยแต่ว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องของความสวยความงามกันก่อนนะคะอาจารย์เนี่ยค่ะอย่างกรณีที่ผลิตภัณฑ์ที่ประเทศญี่ปุ่นเขานะคะอาจารย์บอกว่าเอ๊ะเนี่ยส่งผลิตภัณฑ์ญี่ปุ่นไปกระจายเข้าไปสู่ประเทศต่างๆ
ครับ อืม ครับ
ส่งออกเข้าไป แล้วบังเอิญค่ะ
อืม
ผู้ใช้นะคะผู้บริโภคใช้ไปใช้มาคุณผู้ชม
ครับ
รู้สึกใช้ไวท์เทนนิ่งแล้วหน้าเป็นด่างขาวขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
มีผู้บริโภคเนี่ยนะคะไปเรียกได้ว่าไปเรียกร้องกับทางบริษัทเขาเองบริษัทเขารับผิดชอบนะคะถึงยังไม่ได้มีการฟ้องร้องหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ก็รับผิดชอบโดยการ
อันนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้ประกอบการที่ดี
ผู้ประกอบการนะคะ ก็เรียกคืนเรียกผลิตภัณฑ์นั้นคืนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็
ครับ
ประมาณว่าจะรับผิดชอบถ้าเกิดว่ารวมไปถึงการรักษาสำหรับผู้ที่ใช้ไปแล้ว
เกิดความเสียหายถ้าพิสูจน์ได้ว่าเกิดจากผลิตภัณฑ์ของเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ แต่เนี้ยค่ะประเด็นที่เราจะคุยกันในแง่ของผลิตภัณฑ์หนึ่งละสองก็คือในแง่ของถ้าเกิดสถาบันเสริมความงามอันนี้เราจะคุยกันด้วย
อืม ความจริงการใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับมันเหมือนกับการ
ค่ะ
คือ ผมยกตัวอย่างสมมติเราไปรักษาโรงพยาบาลไปผ่าตัดตัดตรงนู้นตัดตรงนี้นะเหมือนนางงามเกาหลีหน้าเหมือนกันหมดแล้ว
อันนี้ในแง่ของศัลยกรรมนะคะ
ศัลยกรรม มันก็เป็นการทางการแพทย์ไอการใช้ครีมพวกนี้มันก็เหมือนเรื่องทางการแพทย์
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดการแพ้หรือเกิดความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็สามารถจะฟ้องเป็นคดีผู้บริโภคได้
อื
ซึ่งการฟ้องคดีผู้บริโภคเนี่ยมันไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม
ม ค่ะ
แต่มีเงื่อนไขนะ
ค่ะ
เรียกค่าเสียหาย ตามสมควร
อ๋อค่าเสียหายตามสมควรที่อาจารย์บอกนี่คือ
มันคิดยาก
คนที่จะเป็นคนคิดคือศาลจะเป็นคนพิจารณาเองใช่ไหมคะ
ตรงนี้คิดยาก เมื่อเวลาเราเสนอขึ้นไปเราต้องดูนะครับอย่างสมมติเราต้องดูก่อนอย่างสมมุติว่าอย่างเราเห็นว่าดารานักร้องถูกหมอดูหาว่าท้อง
อ๋อ ตัวเราเองก่อนเริ่มต้นจากตัวเราเอง ค่ะ <chuckles>
เขาก็ฟ้องเรียกค่าเสียหาย200 ล้านไอ้หมอดูก็ไปฟ้องเรียก300 ล้านคือไอ้200 ล้านหรือ300 ล้านเนี่ยเราไม่รู้มันที่มาจากไหน
ค่ะ
เขาจะมีราคาขนาดนั้นไม่รู้ล้านบาทหรือล้านกีบเราก็ไม่รู้นะครับเหมือนกันถ้าเราหน้าเราเสียหายเนี่ยเราคิดว่า
อ๋อ
เราควรจะเสียหายเท่าไหร่
แล้วเราจะพิจารณาจากตรงไหนคะอาจารย์หมายถึงเสียหมายถึงค่าเสียเวลาอาจจะไม่กล้าไปทำงาน
ถ้า ตรงนี้ยาก อย่างของคุณเมธานีเนี่ยของคุณเมธานีถ้าหน้าด่างเนี่ยออกทีวีไม่ได้
อาอย่างนี้เรื่องเกี่ยวกับทำงานเลย
ก็อาจจะต้องมานั่งคิดรายได้ว่า
ค่ะ
ถ้ารายได้ของการออกโทรทัศน์และค่าโอกาสหรือค่าโอกาสที่จะได้ถ้าในเศรษฐศาสตร์ก็เป็นค่าเสียโอกาส
ค่ะ อ๋อ
แต่ตรงนี้มันก็คิดยากนิดนึงแต่ถ้าเราคิดว่าเราสามารถแสดงตัวเลขได้ว่าเราเสียโอกาสขนาดนี้เราอายุขนาดนี้ต้องทำงานถึงอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
มันควรจะมีรายได้และโอกาสที่จะเกิดจากการเติบโตของการทำงาน ถ้าเราแสดงให้ศาลเห็นได้ในคำฟ้องศาลก็จะยกเว้นค่าธรรมเนียมให้
อื ม ค่ะ
แต่ถ้าเราแสดงไม่ได้อยู่ๆก็ฟ้องแล้วเรียก10 ล้านแต่10 ล้านมาจากไหนนี่ไม่รู้ศาลก็อาจจะคิดค่าธรรมเนียม
ค่ะ
ในคดีผู้บริโภคได้
อ๋ออันนี้ศาลก็จะเป็นคนพิจารณาถ้าท่านจะพิจารณาเอง
ใช่ไหม ศาลจะเป็นคนดูก่อน เป็นคนดูก่อนแต่ว่าถ้าเราไม่มีเงินค่าธรรมเนียมเราก็ยื่นคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมในการฟ้องคดีได้
ค่ะ
นี่คือขั้นตอนที่มันง่ายเหมือนกันเทียบเคียงเพราะเขาใช้ผลิตภัณฑ์และเกิดความเสียหายและกฎหมายคุ้มครองชาวบ้านพอสมควร
ถ้าเกิดสมมติมีคนใช้ผลิตภัณฑ์ละในบ้านเราเนี่ยค่ะ แล้วผลิตภัณฑ์นั้นไม่ได้ผ่านอย.ไม่ได้อะไรขึ้นมา
ครับจะผ่านอย.หรือไม่ผ่านอย.
สมมติว่าไม่ผ่านแล้วเกิดไปใช้อ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
เนี่ยไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกันถ้าผู้ใช้ใช้นะครับไอ้การที่ไม่ผ่านอย.แล้วมาขายสมมติถ้ามันเป็นเรื่องของยาบริษัทนั้นก็จะถูกปรับเป็นต่างหาก
ค่ะ
ตามพระราชบัญญัติอาหารและยา
<chuckles> อันนั้นก็เป็นเรื่องของอีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
หรือการไม่ปิดสลากไม่ปิดสลากไม่ปิด การบรรจุการเก็บคือกฎจริงๆแล้วในกฎหมายจะเขียนไว้เกี่ยวกับสินค้าในการคุ้มครองผู้บริโภค
ค่ะ
การปิดสลากแสดง รวมทั้งแสดงราคาชื่อยี่ห้อแหล่งที่มานะครับแล้วก็ยังมีกฎหมายอีกฉบับผมจำชื่อไม่ได้ต้องกำหนดวิธีการเก็บ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะถ้าไม่มีวิธีการเก็บอะไรเนี่ยผิด
อาจารย์นั่นหมายความว่าผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยสมมุติไป
เรากล่าวโทษได้
ดูในผลิตภัณฑ์เฮ้ยเกิดเดินไปเดินตลาดมา
อืม
ถูกจังแล้วเขาโฆษณาดีด้วยอยากจะใช้ก็ซื้อมาโดยที่ไม่ได้ดูว่าเอ๊ะมีอย.หรือเปล่ามีการควบคุมเครื่องสำอางให้ได้มาตรฐานหรือไม่อันนี้เกิดเอามาใช้เองแล้วใช้ไปใช้มาเกิดได้รับความเสียหาย
อืม ครับ เอามาใช้เราก็เรียกค่าเสียหายได้แต่ว่าไอ้บริษัทเขาขายเนี่ยเขาอาจจะมีข้อต่อสู้ของเขานะว่าเราเป็นฝ่ายประมาทเลินเล่อไหม
ค่ะ อ๋อ
เห็นไหมแต่ประมาทเลินเล่ออย่างไรเนี่ยมันก็ต้องรับผิด
ค่ะ
แต่ว่าไอ้สมมติเราควรจะได้สักล้านหนึ่งศาลอาจจะมองคุณประมาทเลินเล่อไปหน่อยอาจจะเหลือ700,000
ค่ะ
ใช่ไหม
อ๋ออาจารย์
ฮะมันจะเป็นตัวคิดตรงนั้นเท่านั้นเองแต่อย่างไรเสียเนี่ยบริษัทต้องรับผิดคุณปล่อยให้สินค้าคุณมาทำตลาดและทำให้เกิดคนอื่นก็เสียหายยังไงคุณต้องรับผิด
ค่ะ อ่า
นะไอ้ส่วนความประมาทเลินเล่อของเราก็แค่หักกลบลบหนี้ได้นิดหน่อย
ค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเรื่องนี้นะคะแต่ตอนนี้มีสายจากทางบ้านนะคะคุณดารุณีนะคะสวัสดีค่ะคุณดารุณีนะคะสวัสดีค่ะ
นะครับ อ้าว ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณดารุณีปรึกษาอาจารย์เรื่องอะไรคะ
สวัสดีครับเชิญเลยครับ
คือโดน คือโดนข่มขู่ขู่ฆ่าขู่อะไรเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อืม
คือหลายครั้งมาก
อ๋อ
อืม
ตอนนี้มีบันทึกแจ้งความถึง6 ฉบับนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่เราไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะทางสน.เนี่ยไม่เคยเรียกเขาสอบสวนหรือว่า ไม่เคยแม้กระทั่งบ้านกล่าวตักเตือนคือเรื่องมาเกิดจากว่า
อืม
ค่ะ
เขาเนี่ยเลี้ยงสุนัข
ครับ
3 ตัวนะคะ
อ๋อ
ครับ
แล้ว ทั้งอุจจาระทั้งขนทั้งกลิ่นเนี่ย
ครับ
ฟุ้งกระจายไปเต็มบ้านซึ่งเราอยู่ใต้ทิศใต้ลมไงฮะ
ค่ะ
เราก็โดนเต็มๆมาตลอดนี่1 ปี 6 เดือนแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็ไม่มีทางออกก็เลยไปร้องเรียนไอ้นี่ค่ะสำนักงานเขตค่ะ
ที่เขต ครับตามพระราชบัญญัติ
ฝ่ายสิ่งแวดล้อม
สุขอนามัยโอเค
ค่ะ ทางเขตก็มาดำเนินการตรวจสอบด้วยเขาเองด้วยอะไรต่อมิอะไรผ่านไป8 เดือน
ครับ
ค่ะ
ทางสำนักงานเขตก็
อืม
สรุปออกมาแล้วก็มีหมายมาแปะให้เขาแก้ไขเหตุเดือดร้อนรำคาญอะไรเนี่ยเขาก็ไม่
อ่า ครับ
อืม
ปฏิบัติตามอะไรทั้งสิ้นเลย
ครับ
กับตรงกันข้ามสิ่งที่เขาทำคือมาข่มขู่ขู่ฆ่าขู่จะ
อ๋อ
เออเออเออ
ตัดสายเบรกรถยนต์ใช่ไหมคะแล้วก็ขู่ตะโกนด่าหยาบคายหน้าบ้านจะ
ค่ะ
อืมอืม
ฆ่าจะอย่าให้เจอพวกมึงนะข้างนอกจะฆ่าให้ตายหมดทั้งครอบครัว
อ่า
ค่ะ
ค่ะทำอย่างนี้มาตลอดเราก็ทุกครั้งที่เขามาข่มขู่เราก็เขามาขู่ซึ่งเราถ่ายวิดีโอนะคะ
ครับ
ค่ะ
อัดเทปถ่ายวิดีโอทุกอย่างมีหลักฐานถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างก็ไปบันทึกแจ้งความทางตำรวจก็ไม่เคยเรียกสอบสวนไม่เคยอะไรเลยทั้งสิ้น
ครับ ครับ โรงพักไหน
เอ่ยได้ใช่ไหมคะ
ได้ฮะได้
ค่ะ
สน.บางชันค่ะ
อ๋อบางชันบางชัน
ค่ะ ค่ะแล้วก็ เขาเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยนะ
อืม
แล้วที่แย่กว่านั้นค่ะเขาเอาเราแจ้งความบันทึกถูกต้องทุกอย่างนะคะมีหลักฐานให้ตำรวจดูแต่สุดท้ายกลายเป็นเขาแจ้งตำรวจมาจับเราที่บ้าน
ครับ
อา
ข้อหา
แล้วตำรวจก็มาก็ตำรวจก็ไม่ได้แจ้งข้อหาไม่ได้อะไรแต่ว่า มีตำรวจของสน.บางชันมาถึง2 ชุดนะคะเอารถตู้มาด้วย
ค่ะ
อ่า
คือพอเรื่องเนี่ย เราให้ดูว่าเรามีบันทึกแจ้งความมีเรื่องนี้แล้วก็ตำรวจก็เชิญเราไปโรงพัก
ครับ
ค่ะเชิญไปก็กลายเป็นว่าพอไปดูด้วยคือจำนวนด้วยหลักฐานที่เรามีให้ทุกอย่างเราก็ไปแจ้งความล่วงหน้านั้นไว้ตลอดเลยนะคะ
อ่าอ่า
ค่ะ
พอเขาดูเขาก็เลยกลายเป็นเหมือนกับ ให้ทางนู้นลงบันทึกว่าจะมีการแก้ไขปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เสร็จแล้วก็จบลงแค่นั้นแต่ในใบบันทึกกลายเป็นทางนู้นเป็นผู้แจ้
อืม
อ๋อ
งความเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ไม่เคยได้รับการอะไร คือการเหลียวแลหรือการเรียกสอบสวนณวันที่ขึ้นไปโรงพักนะคะสอบสวน เขาพาชายฉกรรจ์อีก 4-5 คนไปนั่งหน้าห้องสอบสวนนะไม่มี
ค่ะ
อืม
ตำรวจท่านไหนตามเราต้องเอาลูกสาวไปคือลูกสาวเนี่ย2 คนเอาไป10 ขวบคนหนึ่งกับ 20
อืม
อ๋อ
คนหนึ่งแล้วตัวดิฉันกับสามีเนี่ยคือเราอายุเยอะแล้วเรา50 กว่าทั้งคู่
อืม ครับ ครับ
เขาไปนั่งจ้องหน้าลูกสาวหน้าห้องสอบสวนแบบที่จะกินเลือดกินเนื้อค่ะพวกชายฉกรรจ์คือกลุ่มเขาอะค่ะ
เออแล้วพนักงานสอบสวนว่าไงตำรวจ
ไม่พูดอะไรเลยไม่แล้ว ตัวผู้กระทำทั้งสามีภรรยานะคะนั่งอยู่ในห้องนั้นก็ใช้วาจาหยาบคายแล้วก็พูดจา
เออ
แบบดูถูกเราด่าเราต่อหน้าด่าว่าเขตว่าเราไปเหมือนกับไป
อืมเข้าใจ
อะไรอะใต้โต๊ะเขตไปนั่นให้เขตให้เขตมาเล่นงานเขาไปใส่ร้ายเขาไม่มีความจริงทั้งที่หลักฐานทุกอย่างก็อยู่หมดนะคะวิดีโอตำรวจก็ดู
เออ ครับ ความจริงตรงนั้นน่ะถ้าเขาอยู่งั้นน่ะน่าจะแจ้งความหมิ่นประมาทเลย
เราไม่ทราบข้อกฎหมายฮะซึ่งเท่าที่เราทราบเนี่ยตำรวจที่มาเนี่ยคือเป็นสายแล้วก็คือวันที่เราขับรถกลับเข้าบ้านมันที่เขาโทรมาข่มขู่ก่อนนะคะเบอร์ก็ตรงกันเราก็บอกเนี่ยเบอร์ก็ตรงกันเขาตำรวจนี่ไม่รับฟังอะไรเราเลย
ครับ อืม
ค่ะรับฟังแต่ทางนู้นกลายเป็น
บางชันเหรอตำรวจโรงพักบางชันเหรอ
ค่ะบางชันค่ะทีนี้ตอนเนี้ยล่าสุดที่แยก
อืม
บางชันค่ะบางชันเลย
ครับ แล้ว ผมถามนิดนึงอีตาคนนี้ทำงานทำมาหากินอะไร
เอ่ยได้ใช่ไหมคะ
ได้ยังไม่ต้องเอ่ยชื่อเขานะว่าเขาทำมาหากินอะไร
อาจารย์ เขาคือตัว ผู้หญิงนะคะเขาอ้างตัวเขาเป็นนางแบบสังกัด SSM
อ๋อแล้วผู้ชายล่ะ
ค่ะ
ส่วนผู้ชายเขาบอกเขาเป็นศิลปินสังกัดแกรมมี่
โอ
อ้ืม
ไอ้ผมว่าถ้าคนพวกนี้ถ้ามันอยู่อย่างนี้เขาไม่น่าจะมีพฤติกรรมหยาบ คายอย่างนี้นะ
ค่ะ
โอ้โหแต่ไม่ใช่แค่นี้ค่ะอยู่คือเรื่องเนี่ยบ้านมันติดกัน
อืม
แล้วเขาเนี่ยทำทุกอย่างตามอำเภอใจเขาตีกันกระจกขนาด2 เมตรแตกกระจายกระจกกระเด็นเข้าบ้านเราตีกันตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตี 4:30 นะคะ
เขาตีกันเองอะเหรอ
ตีกันเองค่ะเขารุนแรงมากเขาตีกันเอง
อ๋อ
แล้วก็เขาขับรถบนถนนที่ในหมู่บ้านเนี่ยขับรถชนกันเองขับรถโอ้โหกรีดร้องคือชาวบ้านแถวเนี้ยหวาดผวาไปหมด
อืม อ้าว
ค่ะ
ที่ไปร้องเรียนของเขตสะพานสูงเนี่ยมีถึง7 บ้านนะคะแต่เขาเล่นงานเราคนเดียว
ครับ เขตสะพานสูงนะอย่างนี้ได้ไหมเดี๋ยวคือ
ค่ะ แล้วเขตตัดสินออกมาแล้วค่ะเขตเรียกเขาเนี่ยจะส่งดำเนินคดี เพราะว่าเขาไม่ ปรับปรุงอะไรเลย
ไม่ปรับปรุงแก้ไข
ไม่เลยค่ะไม่เลยแต่แล้วเขาก็มีกุนซือเขาเนี่ย
พระบัญญัติสิ่งแวดล้อมครับ อืม อืม
แนะนำให้เขาว่า รับสารภาพเขาก็โดนลดโทษแค่ถูกปรับเงินแค่ 1,200 บาท
เออ แล้วเขาฟ้องไปยัง
ค่ะ
ไม่ฟ้องค่ะเขาสารภาพเขตบอกว่าเขาฝ่ายปกครองมีสิทธิ์ได้เท่านี้กฎหมายให้สิทธิ์เท่านี้
อ๋อรับ เปรียบเทียบใช่ไหมไม่ให้มีการเปรียบเทียบ
ค่ะเปรียบเทียบปรับถ้าเขารับสารภาพที่จะไปแก้ไขแล้วก็รับสารภาพว่าเป็นความผิดเขารับหมดค่ะแล้วเขาไปทำบันทึก กับทางนั้นว่าจะลดจำนวนหมาจะปรับปรุงไม่ให้เดือดร้อนไม่ให้อะไรแต่อาจารย์คะเชื่อไหมคะว่าวันที่เราไปร้องเรียนเมื่อกรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ยเขาเลี้ยงหมา3ตัวแต่ปัจจุบันเนี่ยหลังจากเขาไปเปรียบเทียบปรับอะไรเนี่ยเขามีหมา9ตัวตอนนี้
อืม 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 อืมอืมอืม
ค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้ดีกว่า
ความเดือดร้อนในเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรเนี่ยทางเขตก็ตัดสินออกมาแล้วว่าเขาผิดจริงอะไรเนี่ยแต่เขามาเก็บ
อืม
เออ
ภาพเนี่ยแต่ที่มันแย่กว่านั้นนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ณปัจจุบันเนี่ยลูกสาวคนโตเนี่ยไปเปิดอินสตาแกรมเขาเจอว่าเขาโพสต์รูปปืน
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วเขาก็บอกด้วยว่าของแท้ แล้วก็ถ้าเห็นเจ้าของปืนแล้วของแท้เนียนๆถ้าเห็นเจ้าของทะเบียนแล้วจะหนาว
อืม อืม
ของฝากแล้วเป็นของฝากสำหรับคนพูดไม่รู้เรื่อง
อืม
อืม
ทางแฟนเขาก็คุยกลับกันว่า ถูกใจที่สุดอีแก่ข้างบ้านรอกินลูกกระสุนอยู่
อืม อืม
อืม
อืมเป็นคนเลวพอสมควรนะ
และหนักกว่านั้นค่ะ ในทวิตเตอร์เขาระบุชื่อลูกสาว 2 คนชื่อตัวดิฉันชื่อตัวสามีว่าต้องเล่นแม่งทั้งบ้าน
<laughs> เอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมเข้าใจละ
ค่ะ
โอเคโอเคผมเข้าใจแล้วอย่างนี้ได้ไหมประเดี๋ยวคุยหลังไมค์นะครับแล้วก็
ได้ค่ะ
ผมอยากได้มีเอกสารอะไรที่เกี่ยวข้องมั้งไหม
มีทุกอย่างเลยค่ะมีไอ้เนี่ย
เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวขอที่อยู่หลังไมค์เนี่ยที่อยู่ของสถานีเนี่ยนะครับ
อาจารย์คะ
และผมอยากได้สำเนาทีนี้ถ้าเผื่อเป็นไปได้เดี๋ยวก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้วันไหนว่างลองไปนั่งคุยกับผมก็ได้ผมอยู่แจ้งวัฒนะ
เดี๋ยวนะคะ หนู นั่นนะคะสิ่งที่หนูกำลังจะบอกอาจารย์ว่าหนูขอรบกวนเพราะหนูอยากจะให้เขาให้ดำเนินตามกฎหมายว่าให้จบสักทีเพราะหนูทนมาขนาดนี้คือเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะคะ
ได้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 เอา โอเค
ค่ะ
วันหนึ่งนะคะมีขี้หมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า10
โอเค
ถึง 20 กองให้หนูได้ดมได้
อ่า
ลูกสาวเนี่ยเป็นภูมิแพ้รักษาหายก่อนย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ
ครับ ครับ
รักษาหายขาดไปแล้วประมาณ8แล้วตอนนี้ลูกสาวหนักมากเขาเป็นโพรงไซนัสอักเสบนี่ฮะ
ครับเอาไม่เป็นไร
จนต้องยอมตัดใจเอาลูกสาวไปเรียนมหาลัยไปต่อมหาลัยที่ต่างจังหวัด
ครับ
พอลูกสาวเนี่ยทนฟังในสิ่งที่เขาทำแม้กระทั่งเรื่องของความรุนแรงเรื่องของเซ็กเรื่องของอะไรของเขาเนี่ย
อืม อืมอืม
แล้วเขาเท่าที่ทราบเนี่ยเขามีผู้ใหญ่หนุนหลังแต่ว่าทางสน.บางชันเนี่ยจนวันเนี้ย เราจะเอาเอกสารเนี่ยไปแจ้งที่บางชันเราก็รู้เลยว่าเราจะต้องได้กลับมาที่สำเนาอีกหนึ่งใบเป็นใบที่8
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาเดี๋ยววันหลังมาคุยกันเดี๋ยวผมจะส่งเรื่องผ่านให้ผบชนไปดู นะ
ค่ะ
ให้ระดับใหญ่เข้าไปดูกว่านั้นถ้าโรงพักท้องที่บางชั้นไม่มีประสิทธิภาพก็ให้สูงกว่านั้น
แล้วทีนี้ค่ะ
เนี่ยตอนนี้มันช่วงในเหมาะที่จะร้องเรียนกันนะเพราะว่าฤดูโยกย้ายไง
อ๋อ
นะเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้หลังไมค์แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ
ค่ะทีนี้ตำรวจ
ค่ะ
โทรไป
มีอย่างนะทางสน.บางชันก็ไล่ให้เราไล่ให้ทางดิฉันเนี่ยไปฟ้องละเมิดสิทธิ์เอาไปใช้ทนายไปจ้างทนายไม่ต้องมาผ่านตำรวจไล่ดิฉันอยู่แต่แค่เนี้ยเดี๋ยวถ้าอาจารย์ได้ดูวิดีโอจะเห็นว่าตำรวจที่มาจับมาแล้วที่หน้าบ้านนะไล่ดิฉันให้ไปโรงพักอย่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา โอเค
ค่ะ
เดียวอ่ะ
อ้าวครับ
คุณดารุณีคะยังไงรบกวนคุณดารุณีฝาก
และ
เออ
เบอร์โทรไว้กับทีมงานนะคะ
เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้แล้วเดี๋ยวผมจะจัดการช่วยเหลือทีหลังเดี๋ยวมานั่งคุยกันแล้วดูว่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้หลังไมค์
ครับ
ด่วน
นะคะ
โอเค
ได้ไหมคะกลัวเขาลงมือซะก่อน
คุณดารุณี
ไม่
ค่ะ
สงสารลูก
นะคนวันนี้หมาเห่าใบตองแห้งฮะไม่กล้าหรอกไม่กล้าหรอก
ค่ะเดี๋ยว ค่ะเดี๋ยว คุยกับทีมงานของเรานะคะคุณดารุณีคะ
ค่ะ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 
ค่ะสวัสดีค่ะ
คือคนพวกนี้ถ้าลงมือนานแล้ว
ค่ะ
โดยธรรมชาตินะครับคนที่ไม่พูดเนี่ยคือน่ากลัว
นี่สิคะอาจารย์
ไอ้คนที่พูดมันก็หมาเห่าใบตองแห้งไม่มีปัญญาหรอกทำเป็นซ่าซ่าซ่าไป
จริงๆแต่คนที่อยู่ใกล้บ้านคุณดารุณีเองก็น่ากลัวหวาดผวาเหมือนกัน
ก็ติดคุกหมดแล้ว เขาก็กลัวใช่ชาวบ้านน่ากลัวแต่ว่าดาราคนไหนก็ไม่ใหญ่หรอกครับติดคุกหมดแหละ
ค่ะ
ก็ขนาดคนที่ชื่อเดียวกับผมแล้วยิงคนอื่นเขาตายเนี่ยก็ฟ้องแล้วนั่นแล้วคิดว่าจะรอดแล้วมันก็ไม่รอดหรอก
อืม แต่กลัวมันจะเกิดเหตุขึ้นมาแต่ยังไงเดี๋ยว
ไม่ผมเชื่อว่าไม่กล้า
ให้คุณดารุณีคุยกับอาจารย์อีกที
ผมเชื่อว่าไม่กล้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวโทรคุยกันนะแล้วจะดูแลให้ครับ
ค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมมีเรื่องราวเดือดเนื้อร้อนใจอยากจะปรึกษาอาจารย์ประเมศเรื่องของกฎหมายนี่แหละค่ะโทรเข้ามานะคะที่เบอร์ 023383837 ถึง 9 เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากันต่อค่ะ
ครับ